ตอนดื่มน้ำให้มากขึ้นมาดูว่าใครวิ่งเร็วกว่ากันเร้กเราชนะชนะนายแน่วิสก์กทำไมไม่ดื่มน้ำล่ะฉันไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าฉันดื่มแต่น้ำอัดลมที่แม่ซื้อให้เออ วิสก์ดื่มน้ำบ้างสิน้ำอัอนลมไม่ได้ต่สุขภาพนะตองที่ฉันพูดกับนายนายต้องวิสก์เปินได้แล้วมาเล่นกันฮะ พสเกอร์นาป่วยเหรอฉันไม่ค่อยสบายเดี๋ยวฉันไปหยิบเทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิให้นะแต่ฉันไปหยิบน้ำมาให้ฉันไม่อยากดื่มน้ำเปล่าดูดูบอกว่าต้องดื่มน้ำมากขึ้นในตอนที่ป่วยเออไม่ฉันอยากดื่มน้ำอัดลมเวลาป่วยห้ามดื่มน้ำอัดลมก็แค่จิบนิดเดียวเออห้ามเด็ดขาด เบบี้บัสตุ๊ดตุ๊ตตุ๊ดเล่นบอน้อยเปล่งประกายสวัสดีอ้าววิสก้าเป็นอะไรไปน่ะวิสก้าเหมือนจะป่วยน่ะเออเขาไม่มีไข้นายดื่มน้ำไม่มากใช่ไหม ฉันไม่ชอบน้ำเปล่ามันไม่มีรสชาติน้ำสำคัญมากต่อสุขภาพนะถ้านหนไม่ดื่มน้ำเชื้อโรคจะทำให้ป่วยอ๋อเชื้อโรคเหรอมันอยู่ไหนเดี๋ยวโชว์ให้ดู <Spe ak> ริสก็กินเถอะยาหรอไม่ไม่น้ำไม่ต้องกินยาหรอกจริงเหรอไม่ต้องกินยาเนาะแค่ดื่มน้ำให้มากขึ้นทุกวันฉันจะดื่มน้ำ <c oughs> สดดมาเด็กๆฮีโร่น้ำจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรคและช่วยให้ร่างกายเธอมีสุขภาพที่ดีขึ้นเธอก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกันลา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 ฉันายดีแล้วไปเดินเล่นหลังกินมื้อเช้าเถอะไม่ไม่ได้นายลืมสิ่งที่สำคัญมากไปอะไรเหรอดื่มนะ้า เด็กๆอย่าล <semester> ืมดื <จ intermediate> ่มน <met z> <ged up> ้ำให้มากขึ้นนะมันช่วยให้เธอสุขภาพดีขึ้นใช่เข้าใจใัยไหม